สวัสดีครับอีสานบ้านหนองฮีครับมื้อนี้เฮามาขอเลขเจ้าพ่อกระท้อนครับงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ครับไปเบิ่งกัน ก่อนอื่นเฮาก็มาจุดธูปจุดเทียนบอกก่อนครับ โอ้เนื้อขาวครับ งวดนี้แหละเต็มๆเลย โอ้ พูดโอ้ พูดเพิ่น เข้าแล้วพูดได้ยินบ่ครับเสียงนกว่าหั่น มีนกมานอน บ่เห็นแม่นบ่ครับเดี๋ยวจะเอากล้องมาเบิ่งใกล้ๆกันครับ เอาเบิ่งเอาเด้อครับ สำหรับ ผู้ใด เห็นตัวใดก็ ลองคอมเมนต์มาบอกกันเด้อ เอาหมานไผหมานมันเนาะแนวมื้อนี้ตาผู้ใดเห็นตัวใด เบิ่งเอาครับ